เอาละเที่ยวนี้ หงทองคนสวยเมืองเพชร จะทำอะไรเพชรน้ำค้างได้ไหมหนอ
เที่ยวนี้เมืองขนมหม้อแกงกับเมืองดอกบัว
ออก ออกมาแล้วจ้า
ผ่านมาแล้วครับท่านผู้ชมผู้มีเกียรติที่เคารพครับในประเภท30 ฝีพายครับดูที่ว่าเหลือเจ้าภาพร่วมในนามว่าเพชรน้ำค้างอยู่ร่องน้ำแดงครับเหลือจากปทุมธานีอยู่ร่องน้ำแดงเจอกับเหลือเมืองขนมหวานครับดูที่ว่าคนสวยเมืองเพชรเหลือดังเรือดีของหลูที่ว่าเที่ยวนี้อยู่ร่องน้ำน้ำเงินจะเปิดได้ระเบิดเถิดเทิงหรือไม่ในเมื่อผ่านมา150 เมตรแรกยังผ่านคู่สูสีกันอยู่จ้า
ยังสูสีกันอยู่เมืองปทุมนั่นคือเมืองเพชรน้ำค้างเจอกับเรือเขาวังคู่บ้านขนมหวานบุพาเลิศล้ำศิลปะแดนธรรมะทะเลงามคนสวยเมืองเพชรหงทองตีแรงแสงไม่มาต่างคนต่างใส่ต่างคนต่างอัดระยะทาง250 เมตรผ่านไปมองยังไม่ออกว่าใครจะเหนือใคร
ใครจะเหนือใครมองตามสายตาเริ่มจะดึงยาวสาวกระชากและในนามคนสวยเมืองเพชรจากจังหวัดเพชรบุรีเขาบอกว่าเมืองขนมหวานขนมหม้อแกงหวานเจอกับเรือเจ้าภาพเรือรังสิตในนามเพชรน้ำค้างเพชรน้ำค้างก็บอกว่าด้วยศักดิ์ศรีนั้นนาจะเป็นรองครับตอนนี้เริ่มดึงยาวสาวกระชากค่อยๆคอยแล้วก็ค่อยๆผ่อนลงผ่อนลงคนสวยเมืองเพชรบอกว่าถ้าแบบนี้โอกาสจะแบเบอร์พยากาแน่นอนแล้วครับว่าแล้วคนสวยเมืองเพชรก็แงะไปมองเพชรน้ำค้างแล้วก็เคาะปกปกปกบอกให้เรือไหลเข้า
เส้
เส้น
นชัย
ชัย
เรือเข้าเส้นชัยกรรมการผู้ทรงเกียรติยกธงสีน้ำเงินนะครับให้คนสวยเมืองเพชรเป็นฝ่ายชนะครับพี่น้อง
The winner is คนสวยเมืองเพชร这个轮的获胜者是คนสวยเมืองเพชร。